หลายครั้งที่งานวิจัยไทยได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ โดยเฉพาะการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งนอกจากผลงานวิจัยแล้ว ตลอด 49 ปีสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ยังได้ถ่ายทอดความรู้สู่ผู้ประกอบการและเยาวชน เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ติดตามจากงานเปิดโลกทัศน์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 49 ปี วว ในเยี่ยมถึงเรือนเยือนถึงถิ่นค่ะ
จากพืชพื้นบ้านที่มักถูกนำไปใช้ประกอบอาหารตั้งแต่ใบและยอดที่นำไปต้มยำทำแกง ผลที่นำไปเป็นเครื่องเคียงคู่น้ำพริกหรือทำแกงส้ม กลายมาเป็นพืชสมุนไพรมากประโยชน์ หลังจากที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.ได้ทำการวิจัยหาสารสกัดจากผลฟักข้าว พบว่าอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและต้านมะเร็ง รวมถึงมีไลโคพีนและเบต้าแคโรทีนในสัดส่วนที่มากกว่ามะเขือเทศและแครอทโดยได้ต่อยอดพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องสำอางชะลอความชรา ซึ่งเป็นการเพิ่มประโยชน์และมูลค่าให้กับผลผลิต
ก็มองได้หลายกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็น่าจะเป็นกลุ่มของเกษตรกร ที่ปกติแล้วเนี่ยอาจจะปลูกฟักข้าวเป็นแค่พืชพื้นบ้าน หรือพืชริมรั้วนะคะ คือในเมื่อเริ่มมีการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจจะมีการขยายนะคะสัดส่วนในการปลูกเพิ่มมากขึ้นจนอาจจะกลายเป็นลักษณะของเกษตรกรรมเพื่อเชิงพาณิชย์ขึ้นมานะคะ แล้วผลอ่อนเนี่ยก็นำมาใช้ประโยชน์ได้ ผลแก่ที่ปกติเหลือทิ้ง ก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้
นอกจากการวิจัยและพัฒนาผลงานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม อาหาร ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ และการจัดการสิ่งแวดล้อม การถ่ายทอดผลงานสู่ผู้ที่สนใจทั้งชุมชนและภาคเอกชน รวมถึงถ่ายทอดความรู้แก่นักศึกษา ยังเป็นอีกเป้าหมายที่วว.ดำเนินการเพื่อตอบสนองความต้องการของสังคม
ถ้าสมมติว่าผลงานวิจัยเนี่ยคะเราก็จะมีการวิจัยขึ้นมาแล้วก็เมื่อสำเร็จออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบนะคะเราก็จะถ่ายทอดสู่ภาคเอกชนส่วนหนึ่งผลงานวิจัยส่วนหนึ่งเราก็จะนำไปสู่ภาค วิสาหกิจชุมชนนะคะหรือว่าช่วยแก้ไขในเวลาที่เกิดภาวะอย่างเช่นภาวะน้ำท่วม
และแม้จะเป็นเพียงผลงานบางส่วนที่เผยแพร่ในนิทรรศการ เปิดโลกทัศน์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 49 ปี วว.แต่ผลงานเหล่านี้ก็เป็นความสามารถของนักวิจัยไทย ในการมุ่งพัฒนาภาคอุตสาหกรรม และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยการเพิ่มมูลค่าสมุนไพรไทย ผลผลิตทางการเกษตร และลดการนำเข้าจากต่างประเทศ Savitree Lerd หิรัญวณิช ไทยพีบีเอส รายงาน